โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ ก็ในคลิปนี้เราจะมาล่า อาวุธอัปเกรดกัน นี่นะครับคลังแสงอาวุธ ก็สิ่งที่ผมอยากได้สุดคือ เจ้า MP90 ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่า 4,100 เพชรเนี่ย จะได้หรือเปล่า เกลือนะครับ เอามาแล้ว เอาไอ้เหี้ย2ทีได้เลย สัตว์300เพชรมาเลยวะ เอาแล้ว อะไรวะเนี่ย สองทีคือแตกเลยเหรอวะ ดวงดีไปป่ะเนี่ย ไอ้นี่เสกหรือเปล่า เฮ้ย มันออกง่ายขนาดนี้เลยวะ เอาดีๆ โอเค มา เดี๋ยว ในเมื่อมันง่าย มันได้ง่ายเกินไปก็ เดี๋ยวจะสุ่มตัวนี้ด้วยเนาะ100 ครั้งนะครับ เฮ้ย เริ่มเกลือว่ะ เรียบร้อยมาแล้ว ก็ได้ครบนะ โอเค ได้โทเค็นมาแล้ว เดี๋ยวมาดูสกินปืนในคลัง โอเคครับ สวยงาม ก็เดี๋ยวมาดูหน้าอัปเกรดกันบ้าง ก็ผมอยากจะอัพเป็นปืนนี้ก่อนนะ เป็นปืนไอ้ Woodpecker นะ แต่ขอดูท่าทางก่อน ก็ถือว่าสวยอยู่ แต่ผมว่าผมเอา Woodpecker ดีกว่า ก็ขาดอีกประมาณ300เหรียญ ถามว่า300เหรียญจะหาจากไหน เดี๋ยวเรามาดูในร้านค้านะครับ อันนี้นะก็จะเป็นกล่องสุ่มเนาะ กล่องละ50เพชรอะ ซื้อเลยนะ30กล่อง โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเกลือ ไอ้เหี้ยคือเกลือชิบหาย โอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โอเค
อะไร1,200ไง มีห้องมีอะไรทุกอย่างให้พร้อม
เอ
1,200แล้วแต่เลือกมีน่ารักน่ารักเยอะนะน่ารักเยอะ ก็มีแบบกระเทยบ้างผู้หญิงแบบวัยประมาณ20แล้วอะเยอะ น่ารักดี มาขอแบงค์ แบบเก่งปันผลให้สักหน่อยนึงเนี่ยแบบสัก2,000อะไรเงี้ยแบบได้จัดอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ ปันผล
แต่คุณเสือกมีเมียไงคุณแบบไม่ทำตามสัญญาที่เราคุยกันแล้วไง
เออ
ถ้าพอร์ตไม่แตกผมเต้แตกก่อนนะอะไรเงี้ย
เออ
แต่เสียดายอยู่เพชรบูรณ์แบบไอ้เหี้ยได้เย็ดคนเดียวอยู่ เหี้ยเต้ก็ได้พากูสวิงไงครับนั่นน่ะจังไร
ใช่เหรอ
มันเป็นแถวมันเป็นแถวหอมึงเว้ยเตลิดวัดตรงข้ามหอมึงจะมีวัดใช่ปะ
เออ
เออแล้วตรงไปเตลิดไปหนึ่งซอยข้างวัดอ่ะ เออขับตรงไปนิดเดียวไอ้เหี้ยไปพากูไปหาหอใครก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
เออ
เออไปนัดห้อง
เออ
ไป
เออ
กูก็ไม่รู้ไงไอ้เหี้ยกูกินเหล้าขาวกูก็เมาไอ้เหี้ย โอ้ไปถึงห้องอีนั่นไอ้สัตว์โอ้ไอ้เหี้ยกูแบบเมาก็เมาจะอ้วกกูไอ้เหี้ย กลิ่นแมวอ่ะกู ไม่คุ้นชินกับกลิ่นแมวอ่ะไงเลี้ยงไว้ในห้อง
เออ
พวกทรายแมวแล้วเหม็นเนี่ย แล้วอีนั่นก็คือแบบโอ้โหอวบนมใหญ่โอ้โหเหี้ยใจก็อยากเย็ดนะไอ้สัตว์ เชื่อไม่กล้าไอ้อะ2-1อ่ะสัตว์ พอ
เกิน
เมาพอแบบพอเขากลับมาคุยกับเต้ เต้มึงเจอ2-1เหรอมันตอบกูว่าเปล่าไปกูจะดูมึงเย็ดกูจะนั่งนอนดู มึงไม่เย็ดแน่ไอ้สัตว์มึงดูดิ ไอ้เหี้ยจังไรว่ะไอ้สัตว์ตอนเรียนอะไรไอ้เหี้ยตอนนั้น คุณต้องลองแล้วคุณแบงค์
ตอน
เมียคุณอยู่ไหมเนี่ย
นั้นไม่ไหวเลยไง
ไม่กูอยากกลับห้องไอ้เหี้ยกูฟอร์มแกล้งเมาไอ้เหี้ย กู
อ๋อ
จะอ้วกกลิ่นทรายแมวเฉย